สวัสดีเพื่อนๆนี่ล้วงนะ ในวันนั้นที่เราแยกย้ายกันไปหาฝันแล้วก็อนาคต จนพวกเราหลงลืมความทรงจำวันนี้ได้รับกลับมาคืนแล้วจากแรงดึงดูดของความเป็นเพื่อนที่อยู่ในใจของทุกๆคน ดีใจแล้วก็มีความสุขสนุกมาก ที่ภูชนก นอกจากอาหารจะอร่อยดนตรีไพเราะนักร้องก็มีแบบหลากหลายมาก แล้วก็ยังมีคณะตลกโชว์ให้เราเรียกเสียงหัวเราะตลอดงานเลยในวันนั้น จนขากรรไกรแทบจะค้างเลยก็ว่าได้ในวันนั้นนะคะ และอีกหนึ่งข้อดีของภูชนก ก็คือที่นั่นนะไม่มีคลื่นโทรศัพท์ แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ต ทำให้พวกเราเนี่ยสนุกกันได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครตามเราเจอ จริงไหมคะเพื่อนๆเพราะว่า เราอยู่ที่นั่นเราไม่ต้องก้มหน้าเล่นไลน์กันละ เพราะเราเจอเพื่อนทุกคนที่เรา คิดถึง อยู่ในใจเรามานาน ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเรานัดเจอกันบ่อยๆแล้วกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดี โซเชียลแคม ไม่มีอะไรมาก แค่อยากบอกรักเพื่อน เพื่อนทัพห้าทุกคน
ด้วยรัก
รักมากด้วย
และด้วยความผูกพัน
แค่นี้นะ
เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ